เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมนะ เราถึงมักจะไปลงเอยกับคนที่มีนิสัยคล้ายๆ กับคนเก่าอยู่เรื่อยๆ เลย ทั้งๆที่เราก็บอกกับตัวเองแล้วนะว่าจะไม่กลับไปเจ็บแบบเดิมอีกแล้ว สวัสดีครับ พบกับจิตวิทยา 13 ครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องนี้เลยครับทำไมเราถึงตกหลุมรักคนแบบเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประโยคนี้ผมว่ามันจี๊ดเลยนะครับ เพิ่งเลิกกับแฟนเก่า แต่อ้าว ดันได้เวอร์ชั่นเดิมในร่างใหม่มาเฉยเลย คือมันเป็นความรู้สึกที่ทั้งท้อใจทั้งขำไม่ออกเลยใช่ไหมครับ เหมือนกับว่า เอ๊ะ โชคชะตากำลังเล่นตลกอะไรกับเราอยู่หรือเปล่า ทำไมต้องส่งคนแบบเดิมๆเข้ามาในชีวิตเราไม่จบไม่สิ้นสักที คำถามนี้แหละครับ ที่เราจะมาลองหาคำตอบไปด้วยกันในวันนี้ ครับ เราเรียกสิ่งนี้ว่าวงจรที่คุ้นเคย หรือ the familiar cycle นะครับ มันคือวงจรของความเจ็บปวดที่มันวนลูปอยู่อย่างนั้น คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมักจะมาพร้อมกับคำสัญญาที่เราให้ไว้กับตัวเองเลยนะ ว่าครั้งนี้จะไม่เลือกคนแบบเดิมอีกแล้ว แต่ก็น่าแปลกนะครับ สุดท้ายเรากลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่หน้าตาคล้ายๆเดิมเป๊ะเลย เรื่องนี้เอาเข้าจริงมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรหรอกครับ แต่มันเป็นเรื่องของกลไกทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจของเราเองนี่แหละ สิ่งสำคัญเลยนะครับ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าเราโง่หรือว่าเรามองคนไม่ขาดนะ แต่มันเป็นเรื่องของสมองเราเลยครับ ที่มันเก่งมากในการตีความสัญญาณอันตรายให้กลายเป็นเรื่องโรแมนติกไปซะอย่างนั้น คือจะว่าไปแล้วไม่มีใครหรอกครับที่ตกหลุมรักคนที่ไม่ดี ตั้งแต่แรกเห็น แต่เรามักจะค่อยๆถลำลึกเข้าไปในความสัมพันธ์นั้น ก็เพราะว่าไอ้สัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆพวกนั้นนะครับ มันถูกสมองของเราเองนี่แหละ แปลความหมายสมัย จนมันดูน่าหลงใหลขึ้นมา แล้วสมองเรามันหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเก่งแค่ไหน ลองดูนี้นะครับ พฤติกรรมที่จริง ๆ แล้วคือการควบคุมเนี่ย เราอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาเป็นห่วงเรานะ หรือเวลาที่เขาแสดงอารมณ์รุนแรงออกมา เราก็อาจจะบอกตัวเองว่าเขาคงเป็นคน passion แรง รักแรง ความหึงหวงที่มันดูจะเกินพอดีไปหน่อย ก็ถูกตีความไปว่า โห เขารักเรามากเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความรักกับการทำร้าย มันก็ค่อยๆ จาง ค่อยๆ เลือนหายไปทีละนิดๆครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า ไอ้สัญญาณเตือนที่มักจะถูกเข้าใจผิด มันมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าธงแดงหรือ red flags นะครับ ที่มักจะโผล่มาให้เห็นในความสัมพันธ์แบบวนลูป แต่เราก็ดันมองข้ามไปง่ายๆซะงั้น ซึ่งมันจะมีอยู่ 5 ข้อหลักๆ เลยครับ ที่คนมักจะเข้าใจผิดว่านี่คือความรัก ข้อแรกเลยคือ รักเร็วระดับ 4G หรือที่เรียกว่า love bombing อะครับ คือการเร่งความสัมพันธ์แบบสุดๆ ให้เราผูกมัดทางอารมณ์เร็วเกินไป ข้อ 2 แฟนเก่าทุกคนของเขาเลวหมด คือเขาจะวางตัวเองเป็นเหยื่อตลอดเวลาเลย ข้อ 3 อันนี้น่ากลัวนะ คือดีกับคนที่มีผลประโยชน์ด้วยเท่านั้น แต่กับคนที่ด้อยกว่านี้ร้ายเลย ข้อ 4 ความหึงหวงที่แฝงตัวมาในคราบของความห่วงใย และสุดท้ายครับ การลงโทษด้วยความเงียบ อันนี้เป็นการทำร้ายทางอารมณ์ที่รุนแรงมากๆเลยนะ จริง ๆ แล้วมันมีวิธีทดสอบง่ายๆ แต่ทรงพลังมากอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าใครสักคนเนี่ยเขาเคารพขอบเขตของเราจริง ๆ หรือเปล่า ให้ลองสังเกตปฏิกิริยาของเขา ตอนที่เราพูดคำว่าไม่ดูครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย ถ้าเขาเคารพการตัดสินใจของเรานะ แล้วก็พยายามจะหาทางออกร่วมกัน โอเค นั่นคือสัญญาณที่ดีมากๆเลยครับของความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถ้าเขาเริ่มโกรธ เริ่มพูดจาประชดประชัน หรือแย่กว่านั้นคือ พยายามทำให้เรารู้สึกผิดที่เราปฏิเสธเขาไป อันนี้แหละครับ คือธงแดงผืนใหญ่ที่โบกสะบัดอยู่ตรงหน้าเลยว่า เขาไม่ได้เคารพขอบเขตของเราเลยแม้แต่น้อย คำถามคือ แล้วอะไรล่ะ คือกลไกที่มันทำงานซ้ำๆอยู่ข้างในใจเราทำไมเราถึงยังดึงดูดความสัมพันธ์แบบเดิมๆที่มันคุ้นเคย ทั้งๆที่รู้ว่ามันเจ็บปวด เรามาดูเหตุผลทางจิตวิทยากันครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ยเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า repetition compulsion ครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นแนวโน้มของมนุษย์เรานี่แหละครับ ที่จะทำซ้ำเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่เคยสร้างบาดแผลให้เราในอดีตเนี่ยซ้ำไปซ้ำมา หรือจะให้พูดอีกอย่างก็คือ สมองของเราเนี่ยมันพยายามจะวิ่งกลับไปหาสิ่งที่มันคุ้นเคยอยู่เสมอ แม้ว่าไอ้ความคุ้นเคยที่ว่าเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดก็ตาม และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าสมองของเรา โดยเฉพาะส่วนของจิตใต้สำนึกเนี่ย มันไม่ได้กำลังมองหาความรักในแบบที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย อบอุ่น หรือมั่นคงเสมอไปนะครับ แต่สิ่งที่มันกำลังตามหาอย่างจริงจังเลยก็คือ ความคุ้นเคยครับ มันกำลังมองหาความเข้มข้นทางอารมณ์ ในรูปแบบเดียวกับที่มันเคยเรียนรู้มาว่า อ๋อ นี่แหละคือหน้าตาของความรัก ตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นเด็กนั่นเอง แล้วทำไมล่ะ ทำไมความเจ็บปวดที่มันคุ้นเคย ถึงให้ความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านขนาดนั้น เหตุผลหลักๆ มีอยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือ มันเป็นการถูกโปรแกรมมาตั้งแต่วัยเด็กเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าในอดีตเนี่ยความรุนแรงมักจะตามมาด้วยความรักความเอาใจใส่ สมองเราก็จะเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงความเจ็บปวดเข้ากับการได้รับความสนใจไปโดยปริยาย อย่างที่ 2 เราเรียกว่าเรดาร์จับแผลใจครับ ไอความรู้สึก spark แบบว่าใช่เลยคนนี้แหละที่มันรุนแรงมากๆในตอนแรกเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นแค่เสียงจากจิตใต้สำนึกที่มันร้องบอกว่า เฮ้ยฉันจำบาดแผลที่คุ้นเคยอันนี้ได้ และอย่างสุดท้ายครับ คือความต้องการลึกๆที่จะเป็นผู้ชนะครับ คนเรามักจะเลือกคนรักที่มีปัญหาคล้ายๆ กับคนในครอบครัวที่เราเคยมีปมด้วย โดยหวังลึกๆอยู่ในใจว่า บางทีครั้งนี้เราอาจจะแก้ไขอดีตได้สำเร็จก็ได้ ดังนั้นทางที่จะหลุดออกจากวงจรนี้ได้จริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่การพยายามไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะครับ แต่คือการเปลี่ยนโฟกัส จากการไปแก้ไขคนอื่น กลับมาทำความเข้าใจตัวเอง แล้วก็ปรับจูนตัวรับสัญญาณที่อยู่ข้างในใจของเราเองนี่แหละครับ แล้วเราจะปรับจูนเรดาร์ในใจของเราใหม่ได้ยังไง ข้อแรกเลยครับ ต้องหัดแยกให้ออกระหว่างความตื่นเต้นกับความปลอดภัยครับ ความรักที่ดีจริง ๆ มันควรจะทำให้ใจเรารู้สึกสงบนะครับ ไม่ใช่รู้สึกวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา ข้อ 2 คือต้องวางบทผู้ช่วยเหลือหรือ the savior ลงซะบ้าง เราไม่ใช่สถานบำบัดของใครนะครับ และข้อที่ 3 คือการฝึกเป็นพ่อแม่ที่ดีให้ตัวเอง หรือที่เรียกว่า SelfParenting นะครับ คือการมอบความรัก ความอ่อนโยน การยอมรับให้กับตัวเอง ในแบบที่เราอาจจะต้องการมาตลอดชีวิตครับ มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมว่ามันจริงมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่า วงจรที่เจ็บปวด มันไม่ได้หยุดลงเมื่อเราเจอคนที่ใช่หรอก แต่มันจะหยุดลงก็ต่อเมื่อเราได้กลายเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวเราเองต่างหาก ก่อนจะจบกันไปในวันนี้ ผมอยากจะชวนทุกคนลองตั้งคำถามกับตัวเองดูสักหน่อยนะครับ มีสัญญาณเตือนอะไรบ้าง ที่เราอาจจะเคยแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น หรือมองข้ามมันไป เพียงเพราะความกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว แล้วความสัมพันธ์ในตอนนี้แหละครับ เรากำลังเลือกความรักที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยจริง ๆ หรือเราแค่กำลังเลือกความเจ็บปวดที่มันให้ความรู้สึกคุ้นเคยกันแน่ และคำถามสุดท้ายนะครับ ถ้าวันนี้เราเริ่มให้คุณค่ากับความสงบสุขในใจของตัวเองอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิตของเรามันอาจจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนได้บ้างครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามจิตวิทยา 13 จิตวิทยา สาระที่ชวนคิดค้นหาคำตอบด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ